นี่รถมาเก็บส้มนะวันนี้ <laughs> ส้มของต้นของป้านะคะ ไม่ค่อยเยอะแล้วนะ เพราะว่าท่านก็เก็บไปบ้างแล้วนะ นี่ก็ แล้วก็ จะเก็บไปนะคะนะมีอยู่นิดนึง ไปเก็บกัน
Pero saber llevar.
นี่ เห็นไหม ส้มแบบซันควิสนะคะนะที่เขาเอาไป คั้นกินแต่น้ำมันอะ เยอะเลย แล้วก็ตรงพื้นเนี่ยร่วงมาเพียบเลยนะ
Más madurito.
แม่ไม่ใช่เด็ดให้นะคะ
Este vas a estar cortado.
ไม่ดูหรอก
Duro. Ah.
นู่นมิสเตอร์เก็บที่มันร่วงตรงพื้นด้วยนะเนี่ย
Bien huele.
<laughs> El mismo, ¿no?
Pues mira,
Esta está más
Más grande.
maduritos parece.
Mira, mira, arriba.
Mira, cojonudo.
Mira, aquí arriba.
<laughs>
Cojonudo.
Ay, tú estás subido ahí, ten cuidado.
โอ้ยหนาว มือสั่นหมดแล้วหนาวมากเลยเนี่ย
¿Qué va a hacer frío? No, dices, ¿no?
El calor no hace, ¿eh?
หนาวมากเลยอ่ะ
Soy de Galicia, yo soy de Galicia.
จับโทรศัพท์แล้วมือสั่นเงือกๆเลยอ่ะ เอา มีสองต้นนะคะส้มนะต้นนู้นจะเป็นลูกเล็กนิดนึงนะ นี่ลูกใหญ่ เดี๋ยวเราเก็บก่อนทั้งนั้นอ่ะ
Huele muy bien, ¿eh?
Que bien huelen, ¿verdad?
ส้มนะคะเก็บมาจากต้นสดๆร้อนๆเลยนะนี่ค่ะ โอ้ย น่ากินน่ากินนะคะเดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกันนะคะนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ เนื้อมันจะสดขนาดไหนอะไรยังไงนะคะนะ ส้มบอกว่าคั้นกินน้ำมันนะคะนะลองดูนี้ดีกว่าเนาะ ผ่าไปเมื่อกี้นะลองชิมดูอร่อยดีค่ะ โอ้ย หอมดูสิคะนี่ น่ากินน่ากินไหมดูดิดูดิ ส้มแบบซันขุยนะคะที่เขาเอามาคั้นน้ำมันนะคะนะ กินน้ำมันอะ อร่อยอะ แล้วว่ามันกำลังสุกได้ที่ด้วยนะคะนะ คือปกติถ้าเราเก็บมาสดเนี่ย เราต้อง ทิ้งไว้ก่อนใช่ป่ะเพราะมันจะเปรี้ยวอะไรแต่นี่ไม่เลยนะคะ มันสุกได้ที่แล้วค่ะ ส้มเนี่ย เปลือกมันหนาใช่ไหมคะ ถ้าเราจะกินเนื้อมันนะเราก็ต้องผ่าแบบนี้แหละ กินทีละชิ้นอย่างเงี้ยค่ะนะ กินแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นส้มที่สำหรับเอาไปคั้นน้ำมากกว่า อร่อยอ่ะ แกแบบว่าได้ที่แล้วนะ คั้นตอนเช้าๆนะคะ สุดยอด จากต้นสดๆแล้วเป็นส้มธรรมชาตินะไม่ใส่อะไรเลยนะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้แบบว่า รดน้ำอะไรเลยมันก็ออกมันเองนะ เว้ย แล้วก็ได้กินอยู่หลายวันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราไปก่อนนะคะนะส้มค่ะส้ม บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ